อ่านี่นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนฟิวส์เองมาแล้วนะครับ มาดูนะ ผมจะเปิดไฟแล้วนะครับ ปึ๊บ นะ เนี่ยไฟมาแล้วนะครับ ปกติต้องมาอย่างนี้ นะเปลี่ยนฟิวส์เองไม่ยุ่งยากนะครับ เปลี่ยนง่ายๆนะครับเนี่ยกล้องติดแล้วนะครับจากตอนแรกกล้องไม่ติดนะ นี่กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ratbangna Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาแก้อาการไฟวิทยุรถไม่ติดนะครับ แล้วไฟช่องจุดบุหรี่รถไม่ติดนะ ตัวนี้อ่ะผมให้ดูนะ นี่ เนี่ยตัวนี้มันไม่ติด ไฟวิทยุรถไม่ติด ทุกทีสตาร์ทปุ๊บต้องติดนะอ่ะผมจะเปิดนะเปิดสวิตช์นะครับ ให้ไฟมันขึ้นนะ ปึ๊บ เนี่ยไฟขึ้นนะ นี่ไฟไม่ติดเลย ไฟช่องจุดบุหรี่ก็ไม่ติดนะครับ ไม่มีอะไรติดเลยนะครับ ขึ้นไฟอย่างอื่นปกติหมด ไฟช่วงเนี้ย ตรงเนี้ยไม่ติดเลย วันนี้ผมจะพามาแก้อาการหรือดูอาการเบื้องต้นนะครับ ว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง ตัวอย่างนะครับ วันนี้รถจะเป็นรถ Suzuki Celerio นะครับ รถอื่นๆ หรือยี่ห้ออื่นนะครับเวลาทำก็คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะ อันดับแรกเราต้องเช็คกล่องฟิวส์ก่อน เราต้องดูก่อนนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่ากล่องฟิวส์เรานะครับ อยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาสำหรับตัวนี้นะครับ กล่องฟิวส์อยู่ใต้นี้ ใต้พวงมาลัยฝั่งฝั่งขวานี้นะครับ รถบางยี่ห้อนะครับ บางรุ่นนะ ก็อยู่ตรงเก๊ะ เปิดเก๊ะมาฟิวส์จะอยู่ด้านฝั่งนู้นนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่ากล่องฟิวส์เราอยู่ไหน มาเดี๋ยวผมพามาดูใกล้ๆนะครับนะครับ เราปรับเบาะนะครับ ให้สุดนะ เพื่อเราจะได้มุดไปใต้นี้นะครับ กล่องฟิวส์อยู่อยู่ใต้นี้ อ่ะเดี๋ยวผมลองเปิดไฟนะ เพื่อนเพื่อนจะได้เห็นกันนี่นะครับเนี่ยเราก็มุดเข้ามาเลย นะ นี่คือกล่องฟิวส์ สำหรับตัวนี้ Suzuki Celerio นะครับ เราก็งัดนะ นี่ตรงนี้มันจะเป็นคล้ายๆตัวล็อกนะครับปึ๊บ เห็นนะ นี่ตัวนี้ อืมนี่คือฟิวส์ของเรา เดี๋ยวมาให้เช็คนะครับ อันดับแรกเราต้องรู้ก่อนว่าฟิวส์เรามีอะไรบ้าง นี่ ฟิวส์ตรงวิทยุเราคือ เอ ที ซี นะครับ รถรุ่นอื่นก็เหมือนกัน มันก็จะเขียนว่า เอ ที ซี อย่างเงี้ยนะครับ อ่า อ่ะมันก็จะบอก ตัวย่อนะครับ มันก็จะบอกหมดว่า ฟิวส์ตัวเนี้ยมันเป็นควบคุมอะไรมั่ง ยังไงอะไรมั่งนะครับ เห็นไหมเอ่ย ถ้าใครไม่รู้ตัวย่อนะครับ สามารถเข้า Google ได้ เข้าไปดูว่าตัวย่อมันคืออะไรมั่งนะครับ แต่สำหรับตัวนี้ที่เราจะดูนะครับ ตรงวิทยุนะครับ ตรงในช่องจุดบุหรี่แล้วนะครับ คือ เอ ที ซี เนี่ยแล้วก็ดู เอ ที ซี เราตัวที่เท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่สี่นะครับ แต่ก็สิบห้าแอมป์นะ ดูไฟนี่ นะหนึ่งข้างบนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ นี่สิบห้าแอมป์นี่คือตัวนี้ เดี๋ยวเรามาถอดดูกันนะครับ ถ้าใช้มือจะยากเราควรหาคีมหรือแหนบนะครับ แต่สำหรับตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าบางรุ่นนะ บางรุ่น บางรุ่นก็มีมา บางรุ่นก็ไม่มีนะครับสำหรับ Suzuki Celerio เขาจะมีแหนบดึงฟิวส์มาให้นะครับ อยู่ที่กล่องฟิวส์ที่ฝากระโปรงนะครับ กระโปรงหน้าปะไปดูกัน อ่านี่นะครับ เมื่อเราเปิดฝากระโปรงมา เนี่ยนะ เปิดฝากระโปรงปุ๊บดูตรงนี้ นี่กล่องฟิวส์ของ Suzuki Celerio นะครับปุ๊บ เปิดฝามา นี่เราจะเห็นแหนบนะครับ ตัวนี้จะเป็นฟิวส์สำรอง ตัวนี้ก็จะเป็นฟิวส์ต่างๆของรถเรา นะมันก็จะบอกอยู่สัญลักษณ์ว่ามีอะไรมั่งเป็นใช้ฟิวส์อะไรมั่ง แหนบตัวนี้นะครับไว้สำหรับดึงฟิวส์ นี่ฟิวส์สำรองใช้ตัวไหนตัวไหนนะครับ อย่างเมื่อนี้ตัวสิบห้าเราก็ดึงตัวสิบห้าไป ปึ๊บ นะแหนบมันก็จะดึง มันจะเข้ารูปมาพอดีตัวนี้ โอเคเราไปเปลี่ยนกัน
อ่านี่นะครับ ฟิวนะ ตึ๊บ
ก็ดึง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าขาดไหม อ่านี่นะครับ อ่านี่ไฟฉายให้ดูนะจะได้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับ นี่นะเห็นนะตัวนี้ ยังไม่ขาดนี่ตัวนี้ที่เราถอดเมื่อกี้นี้ขาดได้นะ ฟิวตรงกลางขาดไปแล้ว อืมไส้ตรงกลางยังไม่ขาด อืมนี่นะครับ ได้เห็นกันชัดๆนะเวลาเราไปดูนะได้รู้นะครับว่าฟิวขาดฟิวไม่ขาดมันดูอย่างไร นี่ดูประมาณนี้นะครับ
อ่านี่ป่ะเดี๋ยวมาใส่คืนกันนะครับ นี่นี่มันอย่างเงี้ยใส่คืน ปึ๊บใส่เข้าไปแล้วก็บีบแค่นี้นะครับใส่กลับคืนมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้งานได้ไหม เดี๋ยวถ้าเราจะปิดฝานะครับเราก็ดูนะ นี่มันหงายขึ้นตามนี้แล้วก็ปิดไป ปึ๊บนี่แค่นี้ นะปิดแค่นี้ แน่นแล้ว เวลาเราจะปลดก็กดฝั่งนี้ปึ๊บแล้วก็ดึงถอยหลังนี่ใส่ ไม่ยุ่งยากนะครับนี่นะจำไว้ฟิวอยู่ตรงนี้อ่ะผมถอยออกมาเห็นไหม นี่ใต้คอนโซลนะครับ ปึ๊บเอามือล้วงเข้าไปนี่ฟิวอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปถอดอะไรยุ่งยากนะครับคอนโซลอะไรไม่ต้องมาถอดเลยแค่ก้มลงมาดูตรงนี้ใต้นี้เห็นเลย อ่านี่นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนฟิวเองมาแล้วนะครับมาดูนะผมจะเปิดไฟแล้วนะครับ ปึ๊บ นะ เนี่ยไฟมาแล้วนะครับปกติต้องมาอย่างนี้ นะเปลี่ยนฟิวเองไม่ยุ่งยากนะครับเปลี่ยนง่ายๆนะครับเนี่ยกล้องติดแล้วนะครับจากตอนแรกกล้องไม่ติดนะ นี่กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับสาเหตุส่วนใหญ่ที่เจอการนี้บ่อยๆนะครับเนื่องจากเราเอาอุปกรณ์ของใช้ไปเสียบช่องจุดบุหรี่นะครับทำให้เกิดการ arc การ spark หรือแม้กระทั่งช็อตนะครับทำให้กระแสไฟมันเกินเลยทำให้ฟิวส์ขาดได้ครับเราสามารถแก้ไขเองได้เบื้องต้นนะครับไม่ต้องมาให้ช่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ